Darling.
오빠, 답장 꼭 좀 보내줘잉.
Okay.
Hey, come up and see me.
สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ คนจัดฟันทุกคนอยากให้งานจัดฟันของเราออกมาสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความสำเร็จของการจัดฟันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ต้องกำจัดสาเหตุของความผิดปกติออก และป้องกันไม่ให้ความผิดปกติอื่นเกิดขึ้นมาอีก
This is start.
ตัวอย่างเช่น การแก้ปัญหานิสัยการดูดนิ้ว กัดริมฝีปาก
Oh baby.
กัดเล็บ กัดปากกา
Darling.
หรือกัดของแข็งอื่นๆ ซึ่งอาจทำให้มีความผิดปกติของการสบฟัน หรือส่งผลให้เกิดความผิดปกติของการเจริญเติบโตของขากรรไกรผิดปกติค่ะ สอง ขึ้นกับทันตแพทย์จัดฟัน ควรมีความรู้ความชำนาญ ความใส่ใจ และประสบการณ์ในการรักษาเป็นอย่างดีค่ะ
Okay.
สาม ขึ้นกับความร่วมมือของคนไข้และผู้ปกครองในทุกๆด้าน เช่นการทำความสะอาดฟัน ไม่ให้มีฟันผุเพิ่มหรือหินปูนเพิ่ม การเกี่ยวยางคล้องยางอย่างสม่ำเสมอ การใส่อุปกรณ์เสริมอื่นๆ หรือการมาปรับเครื่องมือในทุกๆเดือน การมาบ้างไม่มาบ้าง เกี่ยวยางบ้างไม่เกี่ยวยางบ้าง ทำบ้างไม่ทำบ้าง จะทำให้ผลการรักษาไม่ดีเท่าที่ควร และงานเสร็จช้ากว่ากำหนด เป็นต้นค่ะ
Okay. Yeah.
สี่ การสื่อสารระหว่างคุณหมอกับคนไข้ ข้อนี้มีหลายคนมองข้ามไปนะคะ ทำให้เข้าใจไม่ตรงกัน งานจัดฟันออกมาอาจจะไม่ถูกใจคนไข้ ทำให้ไม่สบายใจกันทั้งสองฝ่าย แนะนำให้พูดคุยกันนะคะ
Hey.
อยากได้อะไร อยากเป็นแบบไหน อยากให้ฟันเป็นแบบไหน บอกคุณหมอไปเลยค่ะ ฟันยื่นมากไป ฟันหุบมากไป ปรับเครื่องมือเจ็บไป บอกคุณหมอเลยค่ะ อันไหนคุณหมอทำได้ คุณหมอทำไม่ได้ มีข้อจำกัดอะไร คุณหมอจะแจ้งให้ทราบ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะซาร่าเป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ความร่วมมือและความเข้าใจที่ตรงกันของหมอและคนไข้จะให้ผลการรักษาที่ดี งานจัดฟันออกมาสวย เสร็จตามเวลาที่กำหนด สบายใจทั้งหมอและคนไข้นะคะ หลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จแล้ว ใครที่มีคำถาม ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนคนที่อยากติดตามรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวย กดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวาเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ